สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ก็จะพามาเสียบยอดเสาวรสหม่านเทียนซินนะคะ ซึ่งเราก็จะนำต้นตอพันธุ์บ้านเรานะคะ เป็นเสาวรสของบ้านเราเอง ซึ่งจะหาอาหารได้ดีกว่าแบบพวกรากของเสาวรสหม่านเทียนซินโดยตรงนะคะ เราจึงเอายอดเสาวรสหม่านเทียนซินมาเสียบกับต้นตอค่ะ เพื่อให้รากของมันหาอาหารแทนรากหม่านเทียนซินค่ะ ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ นำต้นตอมาวางไว้ในระดับที่เราถนัดนะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ ลงไปตรงกลางนะคะ ตอกลงไปเลยค่ะ ตอกลงไปแบบนี้ หรือว่าใครถนัดเสียบลงแบบนี้ก็ได้ ตามความถนัดของเรานะคะ พอ พอได้แบบนี้แล้วมันก็จะเป็น เป็น เป็น เป็นอันกลางอันนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็ แล้วก็ เอา เอายอดมา เอายอดมาแล้วก็เฉือน เฉือนลงไปอย่างนี้นะคะ เฉือนลงไป เฉือนแบบนี้ เฉือนแบบนี้เลย เฉือนให้มันเป็นรูปลิ่มอะค่ะ นี่ เอาให้บางพอประมาณนะคะ เพื่อจะได้เป็นแผลสัมผัส นี่จ้ะ ทำเป็นรูปลิ่มแบบนี้ จะได้เป็นรูปลิ่มแบบนี้นะคะ ความบางก็จะประมาณนี้ แล้วก็นำมา เสียบลงไป แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ใช้มือจับไว้อย่างนี้นะคะ ขออภัยในความเล็บยาวนิดนึง เพราะว่าเอาไว้ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ นี่ พันเทป เอา เทปพันกิ่งนะคะ วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ตื่นกล้องมั้ง เป็นสลงสลิง นี่ค่ะ พันเทปนะคะ อันนี้ก็เทปพันกิ่งหาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตรทั่วไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พัน พันแบบนี้เลย พันลงแบบนี้ ระหว่างที่พันก็ดึงเทปด้วยนะคะ เพื่อให้ความ ให้เกิดความแน่นค่ะ ถ้าเราพันไม่แน่น มันจะไม่ติดแล้วมันก็จะตายนะคะ นี่ค่ะ พันไปเลย พันแน่นๆ นี่ แบบนี้ดึงเทปออกนะคะ นี่ แล้วก็มัดไว้ เพื่อไม่ให้เทปมันหลุด นี่แค่นี้เราก็ได้ต้นเสาวรสหม่านเทียนซินแล้วค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย สำหรับใครที่สนใจต้นพันธุ์นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook บ้านสวนวรดาได้เลยนะคะ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ แล้วก็ในเพจ Facebook นะคะ มีทั้งฝรั่งไส้แดง หงเป่าสือ หรือว่าจะเป็นพวกพันไม้เกี่ยวกับ พืชเศรษฐกิจของไต้หวันก็มีนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกค่ะ สำหรับคลิปนี้เมย์ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ